สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมายจะพาไปเจาะลึกดวงชะตาในประเด็นที่ดาวพระพฤหัสบดีได้โคจรเดินเสิร์ชเข้าสู่ราศีกรกฎค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีนั้นก็ถือว่าเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ คุณธรรมความดี และดาวพระพฤหัสเองก็ยังทำหน้าที่เป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการโคจรเดินหน้าของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ ย่อมมีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะนับตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณนั้นได้ทำการเดินเสิร์ชเดินเร็วมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะและการมาของดาวพระพฤหัสบดีนั้นก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นมหาอุดคำว่ามหาอุดในทางโหราศาสตร์นะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้ผลในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ชัยชนะและความสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์นี่ถือว่าเป็นโชคสองเด้งนะคะเป็นความเฮงสองชั้นที่คุณจะได้รับเลยทีเดียว นอกจากดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนลาภะแล้วก็ยังได้ตำแหน่งได้กะเกณฑ์ที่ดีเป็นมหาอุดอีกด้วยค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงมีความเจริญก้าวหน้าและเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นดวงชะตาของคุณนะคะจะมีความเด่นชัดมากขึ้นค่ะเพราะดาวพระพฤหัสบดีจะเข้ามาเกื้อประโยชน์ดีๆให้กับตัวคุณ ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะนะคะหลายคนหลายท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ได้ของมีค่ามีราคาบางคนนะคะก็อาจจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตทำเรื่องกู้จากธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านค่ะเพราะดาวพระพฤหัสบดีถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ค่ะและดาวพระพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีความร่ำรวยความสมบูรณ์และยังทำหน้าที่เป็นดาวคุมโทษคุมภัยด้วย ดาวพระพฤหัสบดีอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะความเป็นปัตตนิและความเป็นพันธุนั้นมีส่วนที่คล้ายกันในแง่มุมของความสัมพันธ์ค่ะความเป็นปัตตนิอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงของคนรักคู่รักคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ส่วนในความเป็นพันธุก็จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของครอบครัวเครือญาติพ่อแม่อย่างนี้เป็นต้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็จะเป็นในมุมของความสัมพันธ์ที่มีกับคนรอบข้างดังนั้นสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีกันย์คะระยะนี้นะถ้าคุณสามารถสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้ดีๆได้แน่นแฟ้นได้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคู่รักคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หรือเป็นความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเครือญาติมิตรสหายต่างๆนะคะล้วนแล้วแต่จะนำพาสิ่งสำเร็จมาสู่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะอาจจะเป็นในมุมของข่าวดีการได้รับความช่วยเหลือหรือเป็นเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของมรดกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีค่ะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกันย์เมื่อทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาเป็นช่วงจังหวะที่คู่ครองคนรักจะให้โชคให้ลาภแก่ตัวคุณค่ะชาวกันย์ท่านใดที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลองนำตัวเลขของคนรักคู่รักไปเสี่ยงดูนะคะหรือไม่เช่นนั้นเป็นจังหวะที่คู่ครองคนรักของคุณนั้นหาเงินได้มากทำงานเก่งมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นได้รายรับมาเยอะขึ้นตัวคุณเองก็ได้รับผลพลอยได้จากความสำเร็จของคู่ครองคนรักก็ได้นะคะหรือในอีกมุมหนึ่งนะจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นมี partner ที่ดีค่ะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีคนเก่งๆอยู่รอบข้างรอบตัวที่จะคอย support สนับสนุนตัวคุณให้ได้รับผลสำเร็จค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีกันย์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาความเป็นพันธุนะคะก็จะหมายถึงบ้านรถที่ดินหมายถึงพ่อแม่เครือญาติแล้วการที่ดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะก็หมายความว่าญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวพร้อม support พร้อมช่วยเหลือค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ติดขัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องส่วนตัวคุณจะไม่ถูกทอดทิ้งค่ะมีคนรอบข้างรอบตัวโดยเฉพาะญาติพี่น้องเพื่อนสนิทคนในครอบครัวนี่แหละค่ะที่จะคอย support ที่จะคอยผลักดันให้คุณก้าวผ่านปัญหาต่างๆไปได้และชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ใช้บ้านเป็นสถานที่ทำงานใช้บ้านเป็นโฮมออฟฟิศใช้บ้านเป็นที่สต็อกของสต็อกสินค้าใช้บ้านเป็นที่ไลฟ์สดใช้บ้านเปิดร้านค้าล้วนแล้วแต่จะมีความคึกคักคึกครื้นหาเงินจากสถานที่ที่เป็นบ้านได้ดีขึ้นหาเงินจากโรงงานหาเงินจากบริษัทหาเงินจากที่ว่างที่ปล่อยเช่าแบบนี้ค่ะมีมุมที่ดีมากนะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเช่า การซื้อขายบ้าน การซื้อขายรถนะคะจะมีความคึกคักมีความคึกครื้นมากยิ่งขึ้น ทำเงินทำทองให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้มาก เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนลาภะมันเป็นจังหวะที่เด่นชัดมาก ที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะการที่ดาวพระพฤหัสบดีเดินเสิร์ชเดินเร็ว มาอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาในครั้งนี้ มันเป็นเหมือนสัญญาณค่ะที่บ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะได้เริ่มคิดถึงความมั่นคง เริ่มคิดถึงการยกระดับฐานะ ยกระดับชีวิตของตัวคุณเอง คิดถึงการมีทรัพย์สินมากยิ่งขึ้นค่ะ ในแง่มุมของการทำงานงานใดก็ตามที่ชาวลัคนาราศีกันย์ทำอยู่นะคะ คุณต้องพยายามดึงศักยภาพดึงความสามารถของตัวเองออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของปัญญา ความรู้ คุณธรรม และความมีเหตุมีผล ดังนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย งานที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรม งานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุข การแพทย์ การพยาบาล สมัยมองว่าจะส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกันย์รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ การซื้อขายบ้านรถที่ดิน การปล่อยเช่านะคะ หรืออาจจะมีที่ว่างปล่อยเช่า ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอพาร์ตเมนต์ หอพักนะคะ หรือโกดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีมุมที่คึกคักเลยทีเดียวสำหรับชาวกันย์ ในช่วงวันที่สองไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะจะมีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติอยู่ในราศีกรกฎอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา ส่งผลดีในเรื่องของชื่อเสียงนะ คุณจะเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะอยู่ในสายงานใดจะอยู่ในวงการใด ล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จในสายนั้นในวงการนั้น หากคุณเป็นครูอาจารย์ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเคารพยกย่องมากมายค่ะ เพื่อนร่วมงานคอยช่วยเหลือ support ค่ะ หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะก็จะเป็นช่วงที่มีลูกค้าเข้ามาคึกคัก มีคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ที่ดี มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน หากคุณเป็นพนักงานบริษัท อาจจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีเงินปันผล เงินคอมมิชชั่นเข้ามาที่มันเกี่ยวข้องกับการงาน แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่คือช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสโคจรเดินหน้าเป็นปกติอยู่ในราศีกรกฎ พอเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้เริ่มโคจรช้าลงค่ะ จนแทบจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ ในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าเดินมนนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์อย่าพยายามใจร้อนค่ะ ทำงานอะไรอยู่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอย่ารีบร้อน และต้องคิดไว้เสมอว่าคุณต้องพยายามรักษามาตรฐานของงานตัวเองให้ดี เวลาเจอกับอุปสรรค เจอกับปัญหาก็ค่อยๆแก้ไขไปทีละขั้นทีละตอน ชาวลัคนาราศีกันย์ไม่ไม่ควรที่จะใช้เงินลงทุนเยอะในเรื่องของการทำงานนะ ในจังหวะที่ดาวเดินมนเนี่ยนะคะ ลงทุนได้ไม่ได้ห้าม แต่อย่าใช้เงินลงทุนเยอะจนเกินไปให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงเอาไว้ด้วยนะคะ พอเข้าสู่วันที่ แปด พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีนั้นมีการโคจรถอยหลัง ในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าโคจรพักองศา ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์คะ ระแวดระวังในเรื่องของเพศตรงข้าม อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาในชีวิตของคุณ มีความเดือดร้อนเกิดขึ้นจากคนรอบข้างรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคนรักนะคะหรือหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ที่ทำให้งานคุณเกิดปัญหา หรือคนในครอบครัวบางคนนะคะที่อาจจะทำให้งานคุณล่าช้าติดขัดนะคะก็ต้องค่อยๆแก้ค่อยๆจัดการไป อย่าพยายามทำอะไรรวดเร็วจนเกินไป และอย่าทำอะไรที่มันใหญ่เกินความควบคุมค่ะ ในด้านการเงินการทองค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะของดวงชะตาก็นับว่าเป็นช่วงที่ดาวจะส่งเสริมคุณอย่างเด่นชัดในเรื่องเงินเงินทองทองชาวกันท่านใดที่ทำเรื่องกู้จากธนาคารจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆมีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านนะคะชาวกันท่านใดที่ไม่ได้ทำเรื่องกู้แต่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถเลขสำนักงานเลขออฟฟิศเลขเบอร์เอ่อเลขที่ทำงานของคุณเนี่ยนะคะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ นะก็ลองดูนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะส่งเสริมคุณในด้านนี้นะก็อยากจะให้ลองพอหอมปากหอมคอเท่านั้นนะคะใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันที่เคยติดขัดในเรื่องของเงินเงินทองทองมาก่อนหน้านี้ระยะนี้ดีขึ้นค่ะหมุนเงินได้ดีขึ้นคล่องตัวมากขึ้นมีเงินจับจ่ายใช้สอยดีมากขึ้นนี่คือชาวลัคนาราศีกันนะคะ สำหรับใครที่การเงินดีอยู่แล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอะได้เก็บดอกนะคะได้เก็บผลจากที่คุณเคยลงทุนลงแรงไปนะคือชาวลัคนาราศีกันจะได้ต่อยอดเงินอะเป็นช่วงจังหวะที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันใครที่กำลัง ต้องการอยากจะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะลาภะเนี่ยไม่ได้หมายถึงเงินก้อนใหญ่เพียงอย่างเดียวแต่มันยังหมายถึงทรัพย์สินชิ้นใหญ่ชิ้นโต มีโอกาสที่จะได้มาครอบครองนะคะในแง่มุมของหลักทรัพย์บางคนได้ซื้อบ้านบางคนได้ซื้อรถข่าวดีทางด้านการเงินไม่จำเป็นว่าจะต้องรับเงินเข้ามากับตัวไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงินเข้ามาในบัญชีมันเป็นการจ่ายออกไปแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นการจ่ายเพื่อที่จะได้ทรัพย์สินบางอย่างมาแทนนั่นเองค่ะ ต่อมาถ้าเราจะพิจารณาในมุมของความรักความสัมพันธ์นะคะชาวลัคนาราศีกันจังหวะที่ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนปัตตนิได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะของดวงชะตาจะเป็นช่วงที่โอ้โหคนโสดเนี่ยมีเสน่ห์มากนะคะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบมีคนอยากทำความรู้จักมีคนอยากพูดคุยกับคุณเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันนั้นเนื้อหอมดีไม่ดีมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบมากกว่าหนึ่งคน นะคะ และสำหรับคนที่โสดนะ ต้องขอเสริมเพิ่มเติมสักนิดนึงว่าอาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว ไม่ใช่คนไกลตัวอะไรหรอกที่จะมาตกหลุมรักคุณตกหลุมเสน่ห์คุณ เป็นเพื่อนเก่าเป็นเพื่อนที่ทำงานเป็นลูกค้าเป็นคนที่เคยรู้จัก เป็นคนที่เคยปฏิสัมพันธ์กันอยู่แล้วแบบนี้เป็นต้นนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ถ้าเราจะพิจารณาถึงคนที่มีคู่นะในช่วงที่ดาวปัตตนิโคจรมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนลาภะ มีโอกาสได้แต่งงานแต่งการ สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างครอบครัว มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ตัวคุณและคู่รักคนรักของคุณจะได้วางแผนการ ลงทุนในอนาคต วางแผนทำธุรกิจร่วมกัน วางแผนซื้อบ้านซื้อรถ หรืออาจจะเป็นจังหวะที่คุณและคู่นั้นมีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ได้ไปทำบุญร่วมกัน ได้เดินทางไกลร่วมกัน ได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ